ได้เคลียร์ได้ได้มีการพูดพูดคุยกับพี่แมทธิวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือยัง
อืม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เรา เรา เราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแอนคะ
ก็สำหรับแอนนะคะที่แอนได้ที่ได้บอกแล้วอะค่ะแอนส่วนมากแอนไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของดราม่าอยู่แล้วแอนก็บอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผล
อืม
เพียงแค่เราอาจจะไม่รู้เหตุผลฝั่งเราก็ได้
อืม
แต่ว่า
อืม
แอนไม่ได้คิดอะไรมากในเรื่องนี้เลยแอนทำงานแต่ละวันแอนไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสในเรื่องของดราม่าเล็กๆแบบนี้ค่ะ
เออ
จริงๆทุกคนทุกคนมีมี
เออ
right ที่จะเลือกว่าเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร หรือว่าจะ
อืม
มีมุมมองที่บวกหรือลบ เพียงแค่เราจะเลือกฝ่ายไหน
เออ อืมสำหรับตัวแอนเอง
ใช่
แอน แอนซีเรียสไหมกับการที่แบบว่าอาจจะไม่เอ่ย เขาเรียกว่าตำแหน่งเราหรืออะไรอย่าง
ตำแหน่ง
อืม
เงี้ยค่ะ
จริงๆแอนเชื่อว่าทุกอย่างเหมือนที่แอนบอกเกิดขึ้นด้วยเหตุผลแล้วแอนแอนพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมากพอที่จะได้สร้างตำแหน่งที่สูงสุดในเวลา
อืม อืม อืม
สามสิบห้า ปีของประเทศไทยนะคะ
เออ
แล้วก็แอนเชื่อว่าเอ่อมันมาจากเรื่องของการเคารพมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าไม่ไม่เอ่ยตำแหน่งก็ไม่เป็นไรเพราะแอนเชื่อว่าแอนจะเติบโตมากกว่าแค่ตำแหน่งที่แอนได้รับแล้ว
เออ อืม เออ
ได้ไปได้ไป ค้นหาเหตุผลหรือว่าถามจากผู้จัดงานอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
อืม
เอิ่ม
ได้ติดตามข่าวบ้างไหมลูก
ติดตามนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าไปค้นหาเหตุผลหรืออะไรค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมันหามันเกิดขึ้นไปแล้วเราไม่ควรที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาทำให้เรากังวลทุกวัน
ๆไปแล้วอืม เออในส่วนของการออกมาให้สัมภาษณ์ของ
เรา move on ไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
ใช่ค่ะ เราควรที่จะ move on อะไรเล็ก ๆแบบนี้เราก็
เออ
move on ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ
เออ อย่างการที่ เอ่อ เจ้าของห้างเขาออกมาบอกว่า คือสกริปต์จริง ๆ มีการอะไรอย่างเงี้ย
อ
คือเคืลียร์แล้วว่ามันไม่ได้มีการห้ามพูด
มค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย แอนได้เห็นข่าวหรือคลิปนั้นบ้างไหมลูก
อืม ได้เห็นค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้คิดเยอะเลย
เออ
แต่วันนั้นงานที่
ใช่
Move on
ไปที่ไปงานมีโอกาสได้เจอกันไหมครับ
ได้เจอค่ะ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นแอนแอนรีบเข้างานเพราะว่าแอนเดี๋ยวแอนต้องออกบิเอ่อเดินทางบินไป
อืม
Cambodia อยู่แล้ว ก็ตอนแอนได้ถึงงานพี่แพนอาชิวก็ต้องไป
อ๋อ เออ
ไปเป็นพิธีกรแล้ว
อ๋อ
ไม่แล้วมันก็มันก็ยาวมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แอนไปเจอพี่ลีเดีย
อืม
มีคนไปบอกบอกว่าปั่นข่าว
อืม ใช
ว่าแอน่ไม่ทักไม่คุย
อันนี้คือ false fake news
อันนี้คือ
Fake
ค่ะ
fake news
news
ใช่ค่ะบอกไว้เลยว่าแอนได้ไหว้เอ่อพี่ลิเดียนะคะแอนไม่ได้
เออ เออ
เออ
เป็นเด็กที่ไม่มีมารยาท
ใช
อ๋
่
แอนเกิดแอนแอนอาจอาจอาจจะมีดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าแอนไม่ได้เอามาเรื่องของ
อ
personal เลย เพราะว่างานคืองานแล้วก็
เออๆ
personal life คือ personal life
อื ม
เอ่อพี่ลิเดียก็เป็นผู้ใหญ่แอนก็ต้องไหว้พี่เขาแอนได้เจอแต่ว่าอาจจะไม่เห็นในกล้อง
อืม ค่ะ
เลยคนอาจจะไม่ได้คิดว่าแอนไหว้แต่ว่าจริงๆแอนไหว้แล้วก็สวัสดีด้วย
อะฮะ
โกรธไหมพอเจอ
ค่ะ
fake news แรงขนาดเนี้ย
เออ Fake News แรงมาก
ก็ถ้าถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธแต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็สิ่งที่เราใช้โซเชียลโซเชียล
อืม
ต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นเราไม่ควรที่จะมาสร้างประเด็นเอง เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนที่ตอนพี่แมทธิวไม่ได้เอ่ยชื่อมันมีเหตุผลเบื้องหลังที่เราไม่รู้หรือว่าเราไม่เห็นแต่มันมันไม่ได้แปลว่ามันคือความจริง
อื ม อือ ๆ ๆ อืม แอน สตรอง เออ
กับพี่ลีเดีย
ทักทายเออ
ทักทายอะไรกันยังไงบ้างไหมลูก
ไม่ค่ะ เพราะว่าเรื่องของแอนแอนเชื่อนะคะว่าเรื่องของพี่แมทธิวกับกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ลีเดียเลย
อืม
เราก็ไม่ควรที่จะต้องมา mix ทุกอย่างใช่
เออ มาพูดเป็น topic อืมสำหรับแอนเราเรารับยังไงอะลูกกับอืม
แอนยินดีที่จะร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะแอนไม่ได้แอนไม่ได้คิดมากงานก็คืองานค่ะ
เออ เออแอนอะไรทำให้เรา strong กับทุกอย่างทั้งเจอ fake news เจอดราม่า
ทุกอย่างดราม่า
อืม
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยลูก
ที่แอนได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีคนรักแอนเสมอ แล้วก็ได้ได้ทำงานที่แอนชอบทำทำให้แอน push ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันค่ะ ถ้าแอนเอาเวลามาโฟกัสในเรื่องของดราม่าแอนก็จะไม่
เออ อืม
ไม่มีความสุขในชีวิต
สูญเสีย energy ด้วย
ใช่
แอนกังวลไหมว่ามันแบบข่าวมันจะเลยเถิดไปโยงคนนั้นคนนี้เข้ามามั่วไปหมดเลยเนี่ย
เออ อืม
ก็แล้วแต่คนค่ะแต่ว่าสำหรับแอนนะคะแอนไม่ไม่ค่อยติดตามเรื่องดราม่าค่ะแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นติดตามเรื่องดราม่า
อืม เออ
as well ด้วยค่ะ <laughs> คือคิดเป็นภาษาอังกฤษละอ่าอยากให้ทุกคนเอาแพลตฟอร์มเราไปไปดูอะไรที่
<laughs> เออ
positive ให้ตัวเองมากกว่าค่ะ
เออแอนคิดว่าจะจบไหมฮะปีนี้ดราม่าเราหรือมันจะมีอีกมาเรื่อยๆหรือเราต้องพร้อมตั้งการ์ดตั้งป้อมไว้ตลอด
ดราม่า หรือว่าเราต้องพร้อม ตลอดตลอดเวลา
จริงๆดราม่ามันเกิดขึ้นด้วยการที่เราไม่เข้าใจกันละกันใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนเปิดเปิดใจเปิด
อืม อืม
open mindset มากขึ้นในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ละวันนะคะ
เออ
เราไม่จริงๆ ไม่อยากให้มีดราม่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีดราม่ากระเทยก็ไม่สนุกเนาะ
เออ <laughs> กระเทยก็ไม่จอย
วันนี้คือกระเทยเมากัน
มองไปเรื่องจอยๆไป
คือเขาเรียกว่าดราม่า boost energy พี่กระเทย
วูดเอเนจี
อืมค่ะ แต่ขอให้ใช้แพลตฟอร์มเป็นอะไรที่ผลักดันพลังบวก
เออ
เออ
มากกว่านะคะ
ไม่ fake
เออ
ใช่ค่ะ
news
เพราะว่าการที่เรา fake news มันจะทำให้ชื่อเสียงของของคนอื่นเสียไป แล้วก็เราไม่อยากทำแบบนั้นใส่คนอื่น
เออ
เพราะว่าเราเราทำมาถึงจุดนี้แล้วเราต้อง push กันละกัน
เออ การเสพข่าวเหรอฮะแอนขาอยากจะให้แบบแฟนๆแฟนนางงามแฟนแอนหรือว่าฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเขาเสพข่าวยังไงในการวิเคราะห์มีการแยกแยะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมถ้าถ้าเกิดขึ้นกับแอนนะคะก็ได้ขอให้ได้ยินจากทางแอนหรือว่าทีมแอนเลยใช่ค่ะเพราะว่ามันอาจจะแบบซับซ้อนกันนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ยินความจริงจากฝ่ายของแอนก็
เออ อืม อืม
อย่าเพิ่งไปปั่นกัน
เออเออ
อ่ะอีก